Test test โอเคไมค์พร้อมโอเคนะคะ test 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 เครื่องพร้อมเครื่องเสียงพร้อมปรับระดับโอเคค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ ชาวหมู่บ้านกล่อมพรือนะคะ วันนี้นะคะณจุดจุดนี้นะคะ ร้านเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บของเราได้มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่ walk in เข้ามาภายใน 5 นาทีนี้นะคะ เราจะมีสินค้าโปรโมชั่นคือซื้อ 100 บาท แถมฟรี 1 ไม้ เพื่อให้ลูกค้าได้ริมลอง รสชาติ น้ำจิ้มดีๆของเรานะคะณจุดๆนี้นะคะ ร้านเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บของเรา ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าท่านใด ที่ walk in เข้ามาภายใน 1 นาทีตอนนี้นะคะ เรามีสินค้าสมน้ำหน้าคุณสำหรับลูกค้านั่นก็คือวุ้นค้างคืนของเรานั่นเอง วุ้นตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาเราเก็บมาทั้งหมด 3 วัน confirm ในความอร่อยนะคะ รับรองได้เลยว่าถ้าลูกค้าได้ทานไปขี้แตกแน่นอนค่ะณจุดๆนี้นะคะ สังเกตหน้ากะทินะคะ ตัวนี้ได้เยิ้มพร้อมที่จะหลุดออกมาแล้ว ถ้าลูกค้าได้กินวุ้นของเราจะเกิดความฟินนะคะ แล้วก็ เรามีสินค้าอีกหนึ่งชนิดที่มาฝากลูกค้าก็คือ ปลาหมึกนะคะปลาหมึกตัวนี้นะคะก็คือว่ามันจะผ่านการตากแดดมาไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมง ตัวนี้ก็จะเกิดความแห้ง ถ้าลูกค้าซื้อเราในตอนนี้ลูกค้าจะได้ปลาหมึกแบบแห้งๆ ซึ่งมีลูกค้าหลายท่านนะคะ แจ้งมาว่าอยากได้ปลาหมึกแห้งๆ แนะนำสินค้าว่าเป็นตัวนี้ เพราะว่าผ่านแดดมาไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมง และจุดๆนี้นะคะ เราก็ยังไม่จบนะคะ ลูกค้าขาเราก็ยังจะมีปลาหมึกไข่ปลาหมึกไข่ตัวนี้เป็นปลาหมึกไข่แท้ ซึ่งเป็นไข่ตัวผู้ นะคะ เป็นไข่ตัวผู้ ซึ่งไข่ก็จะดกหนาดำนะคะ ตัวนี้เราก็ได้มาคั้นพิเศษเพื่อเอามานึ่งสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากลองของแปลกกินแล้วเกิดความมันในร่างกาย แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โปรโมชั่นของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ ฝากลูกค้านะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วติดตามเพจปลาหมึกโคตรแซ่บของเราด้วย ขอบพระคุณค่ะ
จุดนี้